ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ วันนี้ก็เป็น ภารกิจด่วนครับ <laughs> ออกไปซื้อก๊อกน้ำครับก๊อกน้ำหัก ต้องรีบไปซื้อครับ ไปซื้อมาซ่อม ไม่งั้นนะโหยไม่มีน้ำใช้ครับ มาดูครับโอ้โหฝน ฝนก็กำลังจะมา เป็นเวรกรรมอะไรกันไม่รู้ครับวันนี้ ไป อุ้ย เฮ้ยอยู่ดีไม่ว่าดีทำก๊อกน้ำหักครับ แม่บ้าน ปวดหัวเลยผม แล้ววันนี้ก็วันอาทิตย์ด้วย ต้องไปซื้อใน ห้างที่เขาเปิดนะครับวันอาทิตย์ก็เป็นร้านไทยวัสดุ เนี่ยครับท้องฟ้า โดนฝนไล่อะครับ ลมก็แรงครับ ลมแรงมากเลยโอ้โห โดนฝนแรงครับตอนนี้ <laughs> เออรถยนต์มีก็ไม่เอาออกมากูเนี่ย เอารถยนต์มาก็ไม่ได้คอนเทนต์สิใช่ป่ะเออ มันต้องอย่างงี้ไปไปซิตี้ไปเออนั่นแหละนั่นแหละเออ อ้าวเอาครับเราหน้าแยก ไปครับ รถตัดจากมาแล้ว ถามจริงเลยรถยนต์มีก็ไม่เอามาเลยเออ อ้าวข้างหน้าของขวามาไง ไปครับ ไอ้สิบล้อสิบล้อ ว้าว เดี๋ยวเราจะไป จีบสาวไทยวัสดุกัน <laughs> โอ้โอ้ ไอ้ เจออะไรไม่รู้ เอา ไม่ได้มองรถชนนะกูมองรถตำรวจ <laughs> ไอ้เหี้ย ไปไปตำรวจอยู่ข้างล่างต้องรีบไปเร็ว ไปครับ เอาไงสลิปเออยับมันต้องอย่างนั้นนะ เออรู้งานหน่อยดิ เออ เอาโค้งเบาเบา ไอ้ยะ <laughs> ยาฮู แช่แย่ ไปครับ พี่สาว เอามากับผัวเขา อ่าเลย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  เดี๋ยวดิครับไม่เลี้ยวกูเลี้ยวนะ เดี๋ยวเราก็จะวนให้เขามองหน่อยครับ ว่ารถต้องเท่มีแต่คนมองอ่ะ <laughs> จอดตรงไหนได้บ้างวะ เราต้องหาตรงไหนที่แบบมีกล้องวงจรปิดเพราะว่าเราต้องถอดถอดหมวกถอดหมวกไว้ ตรงไหนมีกล้อง ตรงนี้เหรอวะ เดี๋ยวเล็งหากล้องก่อน เฮ้ยจอดนู้นด้วย อ๋อหุยมีอีก ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ ไปครับเดินทางกลับครับซื้อของเสร็จแล้ว เนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่นเหรอว่างๆต้องมาจัดแล้วเนี่ย เนี่ยครับ ไปครับ รถยนต์ก็มีทำไมไม่เอามาผมว่ามอไซค์มันคล่องตัวกว่านะ ก็แล้วแต่ บุคคลนะครับแล้วแต่ใครแต่ผมแต่ของผมผมสะดวกแบบเนี้ย เพราะผมไม่ชอบรถติด เบาครับข้างหน้ามีรถ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด แชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ